ผมนายขวัญชัย สังมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรครับ
ผมนายสัญชัย พัฒนาวิชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรครับ
ผมพลตำรวจตรีพิรม เสือทอง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรครับ กับผมนายสมชัย วนะปลัด
ดิฉัน นายหมวดตรี ไสธร สมสะอาด หัวหน้าแผนกกำลังพล
ปรบมือต้อนรับท่านซาบีดา ไทยเศรษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพร้อมคณะครับ บัดนี้ขอเรียนเชิญ
บางคนเก็บตูมกาเอามาแม่นจกเนื้อ ขูดผิวออกจนเกลี้ยงขาวงามผุด ยโสธร มีบ่อนโฮมซ้ำแท้ซื่นสะออน อ่อนซ้อนไฟตูมกานี่สมควรเป็น ไฟตูมกา เดือน 10
ในนามตัวแทนของส่วนราชการ
ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ท่านโชติกา อัครกิจโสภากุลนะคะ อ๋อขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วอยู่ด้านนี้นะคะ ขออภัยค่ะ แล้วก็ท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมวันนี้ก็ถือว่าเป็นการจัดงานที่เกิดประโยชน์ในหลาย ๆ มิตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นมิติทางด้านวัฒน
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรได้มอบของที่ระลึกนะครับ จากท่านสสสุภาพรสวัสดิ์ศรี
หนึ่งสองสาม
และขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้านบนเวทีครับ
ให้สัญญาณนะคะ
ครับ
ให้ผ่านพบแก้มใส
ไฟแสงตุงกาสีทองแม่เรือทองลอย
ไม่ใกล้ไม่ไกล เป็นไม้ยืนต้น ผลกรไม้ป่าอยู่ตามดงดอนเคยมีมาแต่เก่าก่อนป่าดงดอน
โอ้เดือนเพ็ญงามเด่น
ทั้งสองมือเลยนะคะ สวยงามกันเลยทีเดียว
ท่านต่อไปนะครับ นางรำของเราด้านหน้าเวทีครับ ภาพบรรยากาศนางรำได้ชูลูกตูมกามีแสงไฟ
พุทธศาสนาศิลปะการแกะสลักผลไม้นะคะ ได้อย่างลงตัวกันเลยทีเดียว
ไปเยี่ยมชม
ค่ะ ซุ้มตูมกา การประกวดสิ่งประดิษฐ์จากไฟตูมกาสืบสานและส่งเสริมการท่องเที่ยวค่ะ
ซึ่งประเพณีที่งดงามนะครับ ต้นกำเนิดเกิดรวมถึงความสามัคคีช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับที่
เมืองยโสธรนะคะ ได้มีการยกระดับงานประเพณีจุดไฟตูมกา ผลจริงเลยนะคะ ก็จะมีการนำ
ความสว่าง ลอดออกมาผ่านลวดลายนะครับที่ชาวบ้านได้ตั้งใจถลุนะครับเกิดความสวยงามเหลืองนวลดัง
ค่ะสำหรับ ต้นใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าที่ว่าการอำเภอ
ต้องขอขอบคุณไปยังแขกที่นะครับโทรคมนาคมแห่ง ที่ มีมากนะครับที่บริเวณสวนป่า
ค่ะซึ่งบริเวณลานหน้าที่ว่าการ รวมถึงการแสดงสาธิตและการจำหน่าย
โอเคครับ เชิญท่านรัฐมนตรีครับเชิญ
ต้อนรับท่านรัฐมนตรีที่มาเยี่ยมครับผม
ครับ
ใจนะครับแต่ความรู้ในเรื่องของประเพณีจุดไฟตูมกาของ
อันนี้เก่าแล้ว
นะครับที่ชาวบ้านทุ่งแต้นะครับได้ ถวายเป็นพุทธบูชาอย่าง งดงามที่สุดพร้อมด้วยแสงไฟที่ลอดผ่านได้เลือกซื้อเลือกหานะครับเพื่อความมั่งมี
แล้วก็ของกิจกรรมของเราก็จะมีกลุ่ม หลังๆเนี่ยคือเนื่องจากว่าเราก็ไปรับรางวัลร่วมกับนี้ก็จะมีท่าน ปลัดกระทรวงนะครับณตอนนั้นแล้วก็ได้รับกำลังใจจากท่านนายกน้ำ ชื่ออะไรครับ มีอะไรบ้างคุยกับ
ดิฉันพยายามที่จะใช้ AI ในการค้นหาข้อมูลค่ะ แต่ว่า AI บอกว่าขอโทษครับยังไม่พบข้อมูล สิ่งนี้แหละค่ะที่ดิฉันทำให้ดิฉันคิดได้ว่าไฟตูมกาคือ unseen ไทยๆตามนโยบายของดิฉันในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เพราะเป็นสิ่งที่เราจะต้องส่งเสริม เป็นสิ่งที่เราจะต้องนำจุดเด่นตรงนี้ชูขึ้นมาให้เป็นที่ประจักษ์ให้ได้นะคะ เพราะว่าไฟตูมกาเป็นเรื่องของภูมิปัญญาชาวบ้าน เป็นเรื่องของปราชญ์ชาวบ้าน ซึ่งมีความสำคัญ ถ้าเราอยากให้มีการสืบทอด สืบสานกันต่อมา เราจะต้องร่วมกันรักษา อยากจะให้มีการจดบันทึกในเรื่องของมรดกทางวัฒนธรรม มรดกทางภูมิปัญญาอันนี้ไว้นะคะ เพราะว่าต่อไปก็อาจจะเป็นงานประจำปีของจังหวัดยโสธร ทราบว่าเพิ่งกลับมาจัดกันอีกทีก็ประมาณปี 2560 ก็เท่ากับว่าจัดมา 8 ปี แต่ถ้าเกิดว่า AI ที่รู้ทุกเรื่องยังไม่รู้จักดิฉันว่าเราต้องจัดให้ดังกว่านี้นะคะ และสิ่งที่สำคัญนะคะที่ดิฉันมองเห็นก็คือว่าการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน ท่านผู้ว่าตอนที่ดิฉันนั่งรถเข้ามานะคะ นั่งกับท่านผู้ว่า ท่านผู้ว่าบอกว่าเป็นงานเล็กๆครับท่าน เป็นงานที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมากมาย แต่ดิฉันพอมาเห็นงานแล้วดิฉันบอกว่าแถวบ้านเรียกงานใหญ่นะคะ แล้วก็เจอนางรำทุกท่าน เชื่อว่าท่านแต่งตัวกันตั้งแต่รุ่งเช้าใช่ไหมคะ เพราะว่าดิฉันต้องเรียนว่าทุกๆท่านที่มารำที่มาร่วมกิจกรรม มีความตั้งใจจริงๆนะคะ ที่จะมาร่วมกิจกรรมดีๆ เป็นการส่งเสริมในเรื่องของวัฒนธรรม และที่สำคัญนอกจากในเรื่องของวัฒนธรรม ก็ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ เป็นการส่งเสริมสินค้าชุมชน เป็นการเปิดพื้นที่ให้พี่น้องประชาชนในชุมชน ได้ออกมาตั้งร้าน ได้ออกมาขายของ ทำให้ระบบเศรษฐกิจเกิดหมุนเวียนนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเสริมเศรษฐกิจฐานรากนะคะ ในมิติทางด้านสังคม ก็ถือว่าได้ออกมาพบปะสังสรรค์ ได้ออกมาทักทาย เป็นการมาสร้างรอยยิ้มให้แก่กันนะคะ แม้ว่าช่วงนี้สถานการณ์ต่างๆ สถานการณ์บ้านเมืองนะคะ จะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ แต่พี่น้องประชาชนออกมาพบกัน ออกมาทักทายกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี เป็นการคืนรอยยิ้มให้กับชุมชนนะคะ และที่สำคัญตอนนี้นโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูล ท่านก็ได้มีการประกาศไปแล้วนะคะ อย่างที่ทุกท่านทราบดีก็คือคนละครึ่ง plus ซึ่งเริ่มเปิดให้มีการลงทะเบียนกันไปแล้วตั้งแต่วันที่ 20 นะคะ ก็หวังว่าพี่น้องประชาชนนะคะ จะเร่งกันลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ติดตามข่าวอัปเดตตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นจากทางท่านผู้ว่า จากท่านสส จากท่านนายอำเภอ จากหน่วยงานปกครองนะคะ จากหน่วยงานภาครัฐ เพื่อที่ว่าจะได้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นการช่วยลดภาระให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วยนะคะ